เบลล่าอัปเดตชีวิตสุดแฮปปี้กับหนุ่มน้อย แม้จะกลับมาเป็นโสดอีกครั้ง แต่ก็ไม่เคยเหงาเลยจริงๆค่ะสำหรับนางเอกขวัญใจมหาชนอย่างเบลล่าราณี เพราะมีงานเยอะมาก ไม่ว่าจะงานแสดงหรืองานพรีเซนเตอร์ก็ตาม แถมนอกจอยังมีคนในครอบครัว และเพื่อนๆ ที่แวะเวียนมาหา และเป็นกำลังใจให้อยู่ตลอดด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้เจ้าตัวแฮปปี้และกำลังใจดีมากเลยล่ะค่ะ ล่าสุดก็ได้ออกมาอวดโมเมนต์ความน่ารักกับกำลังใจคนสำคัญด้วย ซึ่งก็ไม่ใช่หนุ่มที่ไหน แต่เป็นหลานชายตัวน้อยคนนี้นี่เอง งานนี้ก็ทำแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันสนั่นเลยล่ะค่ะ เพราะคลิปนี้สาวเบลล่าของเราดูมีความสุขมากจริงๆ เพราะยิ้มออกได้ทั้งคลิปเลยทีเดียว งานนี้หลายคนก็บอกเลยว่าไม่จำเป็นจะต้องมีใครแล้ว